วันนี้ผมสวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับผมเองวันนี้มันเป็น Free Fire บ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศเกมไง
ไปตรงนั้น
อันนี้เป็นของ Free Fire 4-4 นะครับพูดเอาวันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเกมเมื่อวานนี้เปลี่ยนบรรยากาศแบบก็วันนี้ก็
I will not let madness
เห็ นมันลงแล้วมันผู้ติดตามดีดี ผมมาเลยนี่นะผมไม่ได้เล่น Free Fire เลยไงผมว่าเขาไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่นะ คนก็ต้องไม่ต้องมาว่าผมกากนะผมรายงานนะ ลุยกันเถอะเร็วๆ ให้มันเปิดใหม่วะ อันนี้คนมึงควรจะหายไปด้วย ไปตรงนั้นไหนแล้วไปตรงไหนแล้วมึงพูดดิไอ้เหี้ย แล้วมึงให้กูไปตรงไหนล่ะคะแล้วอุ้ย ให้กูไปตรงไหน ไอ้พวกนี้มันอยู่ไหนวะ มีเปิดไหมปิดดิ เว้ยความคาญไอ้
ไปตรงนั้น
โคตรรำคาญเลย ไปตรงนั้นใครไว้ตรงนั้นน่ะ เห็นนะมึง ไว้ขยี้ใจเศร้าไม่ด้านทางค่ะ แป๊บนึงนะ ไอ้สัตว์นี่ไหนวะ ไหนวะ ไอ้เชี่ยนี่ได้ เฮ้ย ยี่หอบงยี่หบไอ้หบไอ้หบหบยอคอมึงมานี่ดิ ชนะไอ้ช่างแม่ง อีหอขอบคอ มันชื่อหอขอบคอไง 1,700แล้ววะเนี่ย
I am the whispering shadow and the roaring flame.
ไม่รู้ว่า
Forever. เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย ขี้ปืนเหมือนกันหมดเลยเหรอเดี๋ยว ที่ไม่เหมือนนี่ถือควายงาน มันเลยเป็นไฟล์พูดคำพูดจะไม่ค่อยดีเลยนะเว้ยจะว่าเชี่ยเลยล่ะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย เชี่ยไอ้หน้าอย่างนี้ มีไฟไม่ค่อยพูดดีเท่าไหร่นะครับ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยว นั่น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  ขออยู่ด้านล่างก่อนนะเดี๋ยวจะแตกเดี๋ยวหิวเลือดแลก ฟรีน้ำมันยาง มันจะตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้ ไก่ต้มตีแรงไอ้เชี่ยนี่ชื่ออะไรนะไก่ต้มอะไรฮะไก่ต้มตีแรง ให้มันตั้งมา ไอ้เชี่ย กูยังไม่ทันได้ฆ่าเฮียอะไรเลยเอ้า เอ้าเอ้า ฮะ ไหนวะอ้า ไก่ต้มตีแรง นี่แดง อันนี้ 6 พยหอ
Triple kill.
โอเค 6 พยหอ เออกูไม่ได้แบกคน มึงพูดถึงเหี้ยอะไรหรอนี่ ไอ้ควายตังกูเท่าเดิม
Roaring flame.
เอ้าไอ้สัตว์กูยังไม่ได้โจมตีควายเลย ขอบ้างเลยพวกมึงเนี่ยมึงแย่งหาที่ โอ้ยกูไม่มีตังค์ซื้อไอผี เออไม่ไอวอนเนี่ยระเบิดมือนี่โคตรเยี่ยมถึงมันยิงหน้าหมาเออ เหี้ยอะไรวะ เอาไปได้ผมฟรีเฉยอะไรวะเอาโอเค ตรงนั้นมีไอวอลนะเพื่อนแต่มันก็มีคนอยู่ด้วย ถ้าเราไปเอาไอวอลเรามีโอกาสตายด้วยเวย เอากูยืนแค่นี้กูได้ไอวอลละไอ้เหี้ยโคตรง่ายเลย ไม่มีใครมาด้วยนี่นะ ต้องย่อต้องย่อย่อย่อเอาไอวอล เย่น้ำยามาใหม่ น้ำยาบูทไง น้ำยาบูทบูทคูณ2คนละเกมแล้ว คนละเกมแล้วอีกเหี้ยเฮ้ยที่นี่ที่นี่ที่นี่ มันอยู่ไหนวะ ถ่ายมาเพื่อมาโชว์เทพเอ้ยโชว์กา ฮะ ทำไมรอบนี้แพ้วะ งง งงจังเลย
I am the whispering
งงจังเลยทำไมรอบนี้แพ้งงจังเลย
Entwined.
ไม่ใช่ว่าโอ้ยตาย เลิกยิงดิเหี้ย
พบศัตรูแล้ว
รอบนี้จะไม่ตาย เดี๋ยวเราสองมาสองสองสองร้ายนะเว้ย เดี๋ยวยิงดิเหี้ย ให้เหี้ยอะไรวะโอ้ยเลิกยิง ใช้ปืนหีหาหาโอ้ย ไหนวะ นั่น นั่นอยู่นู่น เหี้ยมัน ปืนห้องโหดไปนี่ ใจเศร้า
พบศัตรูแล้ว เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
มันหอบกหอหอ
ช่วย
เออ มันตายด้านบนนั้น
First blood.
ทีแรงก็ตาย กูขึ้นไปกูจะตายไหมวะ อ๋อ กูเห็นคนแล้วไอ้เหี้ย
Triple kill.
ของอยู่นี่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณนะ
รอบนี้กูมีหมวก V2 มึงยิงหัวกูให้แตกฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยสัตว์รอบนี้กูจะแพ้ไหมวะ ทำไมมันดูแปลกๆวะไอ้เหี้ย กูขึ้นมาว่าอันตรายวะ กูต้องลงไป พี่ฟ้ายังมีคำหยาบเยอะนะครับยกเว้น Roblox นะเว้ย Roblox ยังคำหยาบน้อย แล้วอะไรวะเนี่ยกูแค่กระโดดเอง กูแค่กระโดดเอง ควายเอ้ยอะไรวะหอบอหอหอหีอะไรเนี่ย แค่นี้เองสัตว์แม่งยิงหอยเนี่ยนันหลังแม่งโคตรยากเลยสัตว์ มันหายไปไหนวะ เดี๋ยวกูเป้ามึงให้มึงอยู่นะ เหี้ย เหลือไก่ตบเลยเหลือไก่ต้มตีแรงกับแดง ที่ยังไม่ตายแล้วไก่ต้มทำไม่เหลือใช่ไหมวะ ยิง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 สวนกลับก็วิ่งหนี ไก่ต้มตีแรงกับแดงอยู่ตรงนี้นะฮะ ชื่อมันใช่ไก่ต้มเลยนะ เรียบร้อย
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยวอมาแล้วไม่ใช่วอดิเฮียมัน วอปลอดภัยว้ามันมา ตายแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยนิดเดียวมันฆ่าได้ไงวะ โอ้ยปืนกูอยากกูจะไม่ใหญ่อะไรปืนเหี้ยนั่นน่ะ อันนั้นไป เย้ แต่เหี้ยเลยล่ะไอ้สัตว์ปืน1,800นี่เกาะอีเอ้ยเกาะมา เลื่อนขึ้นเป็นแม็กแล้วก็ เลื่อนขึ้นนะฮะเป็นไงฮะ
พบศัตรูแล้ว
หมวกเราหมวก V3 กับเกาะ V3 ไม่มีใครฆ่ากูเลย แม่งไง รอบนี้มันจะได้ไหมเนี่ย แค่ท่านนั้นมันใครชนะด้วย เราก็จะแพ้นั่นด้วย ตั้งไงวะทำไมอ่ะ กำลังดีมา ต้องลงมา เธอไม่ได้มาใส่เรา มันจะมาใส่เรา
พบศัตรูแล้ว
นี่
ไปไปไป
ระวังเลยอาย ใครใช้ปืนอะไรวะ เอ้ย ไปเลย มัน มาเลยแตก แตกแตกแตกเรียบร้อย ว้ายอะไร ว้าย อะไรมึงเนี่ย
ศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ไปตรงนั้น
คุย ไอ้สัตว์
Triple kill.
โอ้ยชนะ ว่าจะเอายังไงวันนี้รอบนี้เอาจริงดีเด้อเพื่อนกูเตกสวยดีแล้วมึง เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ปืนได้ดูแต่ว่าปืนเลย แล้วผมจะอัพเจ้าหมวกนี้ให้เป็นเวลนี้ ระเบิด โอเคพอละทีนี้เรา สูงสุดนะพลังแห่งเงาแล้ว รอบนี้ผมเอาไหนอันนี้อะไรวะ อ๋อปืนนี้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอามาให้ทำไมเนี่ย แต่มาเอามาแจกฟรีแจกฟรีครับใครอยากให้ขี้เกียจซื้อปืนครับ มันดีไหม โอ้แต่ละตาผมใช้ปืนอะไรช่วยบอกเลยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ชื่อเหี้ยอะไรเลย
First blood.
เฮ้ยยิงกูหรอ ไม่ได้ยิงกูหรอกฮ่าฮ่าว้าย อะไรวันนี้ โอ้ย
ขอบคุณนะ
เหี้ยแล้วขโมยของกูด้วย อุ้ยจะจับเพชรด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกูแลกตกแม่งเลย แปะ นี่หัว แตกนะ ทำไมนี่มึงระวังแตก เฮ้ย เกือบนะมึงเนี่ย เห็นไหมมึงเกือบแล้วนะเพื่อน กันในวอลบีมาเลยเดี๋ยวมึงตายรถเยอะได้ เฮ้ย เอ้าลืมว่ามันมีท่านี้ด้วยนี่หว่าเออว่ะ ไอ้มันจะเกือบเกินเวลาแล้วนี่หว่า โกแล้วเหรอใช่ครับผู้ วัตถุกามาแล้ว ตอนนี้เรามันใกล้จะหมดเวลาคลิปนะครับ ที่ผมจะคลิปสั้นนี่มันคลิปยาวครับสวมใส่ เย้ครับสวัสดีคลิปนี้โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย